สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็ดีใจมากเลยนะคะที่ได้ตุ๊กตาน่ารักมาแพลว
ค่ะที่เราได้ตุ๊กตา แบบี้
อะไรของตุ๊กตาสัตว์น้อยน่ารัก
ก็แบบี้แบแปลว่าหมี
แบบบี้แบบบี้อ่ะ
โอ้ย
บี้แปลว่าอะไร
บีแปลว่าแบวแวว
สูงไปถือก็ให้มันดีๆสิหล่อน ขอบคุณแม่น้องทามากนะคะ
ค่ะขอบคุณคุณแม่น้องทามมากค่ะ
ที่ส่งมา ให้ ขอบคุณว่าสวย
ค่ะ อ่ะรอดจะว่าสวยๆก้มลง
ไปเห็น
ขอบคุณค่ะ
ฉันด้วยฉันด้วยมานี้
โป๊เลยอ่ะ
<laughs> ขอบคุณแม่น้องทามากนะคะที่ส่งมาให้
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณคุณแม่น้องทามค่ะ
ต่อไป
อ่ะ
<laughs> ส่งต่อกันเห็นเห็น
มันส่งต่อเห็นเห็นเลยอะ
ไม่ขี้เกียจเดินไปเอาที่โต๊ะ
พี่
นี่
อยู่ตรงนู้น
ดูสิเขาอุตส่าห์ให้ยังบอกว่าขี้เกียจเลยอะ
อย่าพูดคำว่าขี้เกียจได้ป่ะ เออเดี๋ยวเดินไปเอาให้
มาไม่ต้องแล้ว
โอ๊ยเจียวติดกระจกไว้แล้วว่า
ขอบคุณค่ะ
อ้าวโหนึกนานแล้วเนี่ย
ไม่ได้นึกนานเล่นเฉยๆขอบคุณค่ะสำหรับตุ๊กตาไม่คิดว่าจะได้ <laughs> เฮ้ย
พวกเราสี่สาว ACZ ค่ะ
ลูกปัดฝากขอบคุณด้วย
เอาลูกปัดฝากขอบคุณมากนะคะลูกปัดตอนนี้ลงถ่ายรูปอยู่ไหม
ลูกปัด
ปัดไม่
ขอบคุณ
กำลังลงไป
ว่าง
จริงๆน่ารักมากชอบ
ลูกปัดกำลังลงไปทำมาหากิน
เห็นหรือเปล่าลงมันหากิน
น่ารักมาก
เหมาะกับหน้าไหมเนี่ยแต่ละคน
ไฟไหม้มากเลยหน้า
มอ
<laughs> เหมือนจะส่งต่อแล้วขอขอบคุณคุณแม่น้องไทม์มากๆนะคะ
ไป เราไป ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปโทรศัพท์มา
ค่ะแล้วก็ ขอให้คุณพี่มีสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็ดูแลน้องไทม์ ดีๆให้น้องไทม์เกิดมาให้น้องไทม์โตมาเป็น
เราได้
ที่รักของทุกผู้ทุกคนนะคะขอให้ น้องไทม์มีสุขภาพแข็งแรงด้วยแล้วก็
ไปแล้ว
ขอบคุณสำหรับนาฬิกานะคะ นี่นาฬิกานะคะ
ฝากบอกแม่น้องทามด้วยนะคะ
คุณน้องอาจจะไม่ได้ใส่เพราะว่าคุณน้องไม่ค่อยใส่นาฬิกาเนาะแต่ว่าขอขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจนะคะแล้วก็
น้องพวย น้องนัตตี้
ขอให้น้องไทม์มีสุขภาพแข็งแรงโตมาเป็นเด็กฉลาดนะคะเป็นอนาคตของชาติที่ทุกคนรักแล้วก็
มาได้หรือยัง
ขอให้เรียนเก่งๆนะคะแล้วก็ ขอบคุณคุณพี่ด้วย ขอให้ครอบครัวคุณพี่มีความสุขนะคะความเจริญยิ่งขึ้นไปนะคะ ก็ โอเค เนาะ ก็ บอกได้นะคะถ้าเกิดว่าลงคลิปอะไรของน้องไทม์เดี๋ยว พังพวยจะ repost ให้เนาะโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณ จริงๆนะคะ พี่สาวสุดสวยโอเคสวัสดีค่ะ